เรื่องที่7ประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้าย พระพุทธภาษิต ผู้ใดประทุษร้ายด้วยท่อนไม้ในท่านผู้ไม่มีท่อนไม้ผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ผู้นั้นย่อมถึง ฐานะ10อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเร็วคือมีเวทนากล้าหนึ่งความเสื่อมทรัพย์หนึ่งความขาดแห่งสรีระหนึ่งอาพาธหนักหนึ่ง จิตฟุ้งซ่านหนึ่งอุปสรรคจากพระราชาหนึ่งการถูกกล่าวตู่อย่างทารุณแสบเผ็ดหนึ่ง ความสิ้นญาติหนึ่ง ความพินาศแห่งโภคะหนึ่ง มิฉะนั้นไฟป่าย่อมไหม้บ้านหนึ่ง คนพาลนั้นเป็นผู้มีปัญญาทรามย่อมตกนรกเมื่อตายแล้ว อธิบายความขอนำมติของพระอรรถกถาจารย์มากล่าวก่อน คำว่าเวทนากล้านั้นหมายถึงโรคอันเป็นเหตุให้ปวดอย่างหนักเช่นโรคปวดศีรษะเป็นต้น คำว่าความเสื่อมนั้นหมายถึงความเสื่อมทรัพย์ คำว่าความขาดแห่งสรีระ หมายถึงการถูกตัดมือตัดเท้าเป็นต้น คำว่าอาพาธหนักหมายถึงอาพาธหนักเช่น โรคอัมพาตตาบอดเป็นง่อยและโรคเรื้อนเป็นต้น คำว่าจิตฟุ้งซ่านได้แก่เป็นบ้า คำว่าความขัดข้องแต่พระราชาอธิบายว่าได้รับการดูหมิ่นเกลียดชังจากพระราชา แล้วถูกถอดยศลดตำแหน่งมีตำแหน่งเสนาบดีเป็นต้น คำว่าถูกกล่าวตู่อย่างรุนแรงได้แก่ถูกใส่ความด้วยเรื่องไม่จริง ไม่ได้ทำเขาก็ว่าได้ทำ ไม่ได้เห็นเขาก็ว่าได้เห็น คำว่าความสิ้นญาติหมายถึงความย่อยยับแห่งเครือญาติผู้พอเป็นที่พึ่งพำนักได้ คำว่าความพินาศแห่งโภคะ หมายถึงทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ ถึงความพินาศย่อยยับไป สัตว์สองเท้าสี่เท้าล้มตายด้วยโรคระบาด หรือตาบอดใช้การไม่ได้เป็นยันใหญ่ คำว่าไฟป่าย่อมไหม้เรือนนั้นคือเมื่อไฟอย่างอื่นไม่มีไฟป่าย่อมตั้งขึ้นตามธรรมดาของมันแล้วลามมาไหม้บ้านเรือนหรือฟ้าผ่าลงมาถูกบ้านเรือนของบุคคลผู้นั้น สาระสำคัญที่พระอรรถกถาจารย์อธิบายไว้มีเพียงเท่านี้ ต่อไปนี้ข้าพเจ้าขออธิบายเพิ่มเติมบ้างโดยไม่ละแนวของพระอรรถกถาจารย์ อันที่จริงการประทุษร้ายซึ่งกันและกันมีโทษมากอยู่แล้วทั้งโทษในปัจจุบันและอนาคตทั้งโทษในโลกนี้และในโลกหน้า การประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายยิ่งมี โทษขึ้นมากขึ้นหลายเท่า เช่นบุตรธิดาประทุษร้ายมารดา บิดา ศิษย์ประทุษร้ายครูอาจารย์ราษฎรประทุษร้ายพระราชาผู้ดำรงมั่นอยู่ในธรรม ศาสนิกประทุษร้ายนักบวชผู้มีศีล บริสุทธิ์ไม่มีมลทิน มิตรประทุษร้ายมิตรผู้มีอุปการะต่อตน ภรรยาประทุษร้ายสามีผู้ไม่มีความผิด ผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยธรรม สามีประทุษร้ายภรรยาผู้ไม่มีมลทินแห่งหญิง ผู้จงรักภักดีปรนนิบัติให้มีความสุข การประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายเหล่านี้เป็นบาปหนักทั้งสิ้น เป็นเวรกรรมติดตัวไปนานดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องพระมหาโมคคลานะเถระ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่ เวลุวนารามเมืองราชคฤห์ สมัยนั้น ลาภสักการะเป็นอันมากเกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา เพราะความที่ประชาชนเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าบ้าง ในพระสาวกบ้าง วันหนึ่งพวกเดรัจฉี นงเล็บนักบวชนอกพุทธศาสนา ประชุมกัน ได้มีการถกกันในที่ประชุมว่า เหตุไรลาภสักการะจึงเกิดแก่พระสมณโคดมมากมายนัก ในที่สุดได้เห็นพ้องต้องกันว่า เพราะพระมหาโมคคลานะเป็นสำคัญ ท่านมีฤทธิ์มากไปนรกสวรรค์ได้ แล้วนำเรื่องในนรกสวรรค์มาบอกแก่คนทั้งหลายว่า คนทำกรรมอย่างนี้ไปสวรรค์ทำอย่างนั้นไปนรก ด้วยเหตุนี้คนจึงเลื่อมใสมาก พระมหาโมคคลานะเป็นกำลังสำคัญของพระสมณโคดม ถ้าพวกเราสามารถฆ่าพระมหาโมคคลานะเสียได้ พระพุทธเจ้าก็ขาดกำลังสำคัญ ไม่สามารถเรียกร้องความเคารพนับถือจากมหาชนได้อีกต่อไป แต่นั้นลาภสักการะก็จะหลั่งไหลมาหาพวกเรา คิดกันดังนี้แล้วก็วางแผนสังหารพระมหาโมคคลานะ เรียรายทรัพย์จากพวกอุปถากได้พันกหาปณะ ได้เอาทรัพย์นั้นจ้างโจรคณะหนึ่งให้ไปสังหาร พวกโจรเห็นแก่เงินจึงรับทำ เวลานั้น พระมหาโมคคลานะอยู่ที่กาลศิลา พวกโจรไปล้อมที่อยู่ของท่าน พระเถระทราบแล้วหนีไปได้ด้วยกำลังฤทธิ์ ในวันรุ่งขึ้นพวกโจรไปล้อมอีกท่านหนีได้อีก โดยทำนองนี้ เวลาล่วงไป2 เดือน พอย่างเข้าเดือนที่3พระเถระพิจารณาว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นการชักมาแห่งกรรมอันตนเคยทำไว้แล้วในปางก่อน ท่านจึงไม่ได้หลบหลีก การชักมาแห่งกรรม แน่นอนทีเดียวคนที่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏย่อมจะต้องเคยทำกรรมดีบ้างชั่วบ้างมาแล้วทั้งสิ้น กรรมย่อมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ผล ชีวิตมนุษย์เป็นสนามทดลองแรงกรรมของคน ช่วงชีวิตใดมีความราบรื่นผาสุกคิดอะไรทำอะไรก็ถูกต้องเหมาะสมไปหมด แสดงว่าช่วงนั้นกรรมดีกำลังให้ผล ช่วงใดชีวิตมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายคิดอะไรทำอะไรผิดไปเสียหมด ช่วงนั้นแสดงว่ากรรมชั่วกำลังให้ผล การชักมาแห่งกรรมจึงเป็นสิ่งน่ากลัวด้วยประการฉนี้ พวกโจรจับพระเถระได้ ทุบด้วยท่อนไม้ให้แตกยับเยินเหมือนข้าวสารหัก พวกมันเหวี่ยงทิ้งไปที่พุ่มไม้แห่งหนึ่งด้วยเข้าใจว่าตายแล้ว แต่พระเถระยังหานิพพานไม่ ท่านคิดว่าจากเฝ้าพระศาสดาเสียก่อนแล้วปรินิพพาน จึงประสานกระดูกด้วยกำลังฤทธิ์ ด้วยเครื่องประสานคือฌาน ทำให้กระดูกมั่นคงเหมือนเดิม แล้วไปเฝ้าพระศาสดาโดยอากาศทูลลาเพื่อปรินิพพาน เมื่อพระทศพลเจ้าทรงทราบว่า พระเถระจะไปปรินิพพานที่กาลศิลาจึงตรัสว่า โมคคัลลานะขอเธอพึงกล่าวธรรมแก่เราก่อนแล้วจึงค่อยไป เราจะไม่ได้พบเห็นเธออีก พระเถระเหาะสู่อากาศ แสดงฤทธิประการต่างๆกล่าวธรรมถวายพระศาสดา ถวายบังคมแล้วไปยังกาลศิลาปรินิพพานที่นั่น น่าสังเกตว่าพระตถาคตเจ้า ไม่ได้ทรงถือพระองค์ว่าทรงเป็นธรรมราชาเลย เมื่อพระสาวกจะปรินิพพานยังทรงขอร้องให้กล่าวธรรม หรือแสดงธรรมให้พระองค์ทรงสดับ ทรงเป็นผู้เคารพธรรมอย่างแท้จริงสมกับที่ได้ทรง ปฏิญาณไว้ ข่าวเรื่องพระเถระถูกประหารจนปรินิพพานนั้นแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทั่วชมพูทวีป พระเจ้าอาชาติศัตรูราชาแห่งแคว้นมคธ ทรงสั่งตำรวจออกตามจับทันทีที่ทรงทราบ โจรได้ทรัพย์แล้วไปดื่มสุรากันในโรงสุราแห่งหนึ่งเกิดทะเลาะกันขึ้น คนหนึ่งท้องหลังอีกคนหนึ่งให้ล้มลง ต่างคนต่างกล่าวอวดอ้างถึงวีรกรรมของตนคือการลงมือตีพระมหาโมคคัลลานะ ว่าใครลงมือตีก่อนกัน คนชั่วพบกับคนชั่วความลับก็แตกออกมา ความลับไม่มีในโลกเป็นความจริงยิ่งนัก โจรกับโจรและคนเป็นศัตรูกันย่อมนำความพินาศมาให้กันเสมอ ตำรวจจับโจรเหล่านั้นได้ทั้งหมดแล้วทูลพระราชา โจรเหล่านั้นรับสารภาพและกราบทูลว่า สมณะนอกพุทธศาสนาพวกหนึ่งจ้างให้ฆ่า พระราชารับสั่งให้จับสมณะเปลือยทั้งหมด พวกนั้นรวมกับพวกโจรให้นำมาที่พระลานหลวงให้ฝังลงในหลุมแค่สะดือกลบด้วยฟางแล้วก่อไฟเผา เมื่อไฟไหม้แล้วให้ไถด้วยไถเหล็กให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อย ผลตอบแทนแห่งการประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายเห็นทันตา อันหนึ่งนักบวชนอกพุทธศาสนาเมื่อปรารภความสุขแห่งตนไฉนเล่าจึงเบียดเบียนผู้อื่น ผู้ทำเช่นนั้นย่อมไม่ได้สุข ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า น่าสังเวชเหลือเกินพระมหาโมคคัลลานะ มรณภาพไม่สมควรเลยไม่น่าจะมรณภาพด้วยอาการอย่างนั้น ภิกษุไม่มีญาณไกลออกไปจึงพูดอย่างนั้น เหมือนคนดูหนังหรือละครเพียงฉากเดียว พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายการนิพพานของโมคคัลลานะไม่สมควรแก่เธอในอัตภาพนี้แต่สมควรคือเหมาะแก่กรรมที่เธอเคยทำไว้ในชาติก่อน เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงปุพกรรมของพระเถระจึงตรัสเล่าดังนี้ กรรมเก่าของพระมหาโมคคลานะ ในอดีตกาล กุลบุตรชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่งปรนนิบัติมารดาบิดาอยู่อย่างกตัญญูกตเวที มารดาของเขาได้ขอร้องให้เขาแต่งงานเพื่อจะได้มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระในบ้าน เขาปฏิเสธหลายครั้ง แต่พ่อแม่ก็นำสตรีสาวผู้หนึ่งมาให้เป็นภรรยาของเขาจนได้ พ่อแม่ย่อมอยากเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝาตั้งแต่ตนยังมีชีวิตอยู่พอได้ชื่นชม แต่บางทีเรื่องกลับเป็นละครเศร้า หญิงสะใภ้ของเขาเป็นคนไม่ดีปฏิบัติพ่อแม่อยู่ได้เพียง 2-3 วันเท่านั้นก็เบื่อหน่าย คิดกำจัด บอกสามีให้ทราบว่า ไม่อาจอยู่ร่วมกับแม่ผัวพ่อผัวได้เพราะท่านทั้งสองสกปรกชอบทำเลอะเทอะ แต่สามีไม่ได้เชื่อฟัง วันหนึ่งเมื่อสามีไปภายนอกนางลูกสะใภ้เอาก้านปอและข้าวยาคูมาทิ้งเรี่ยราดไว้ให้เต็มเรือน สามีกลับมาเห็นถามว่านี่อะไรกัน นี่แหละ คือการกระทำของมารดาบิดาของท่านอย่างนี้แล้วจะให้ฉันอยู่ร่วมได้อย่างไรฉันไม่อาจอยู่ร่วมได้อีกต่อไป เพราะเห็นด้วยตาอย่างนั้นได้ฟังด้วยหูซ้ำก็อีกอาการบ่นพร่ำของภรรยาก็กระทบหูกระทบใจอยู่เสมอ บุคคลแม้ได้บำเพ็ญบารมีไว้มากเห็นป่านนี้ก็ยังเอ็นเอียงเปลี่ยนแปลงหลงเชื่อภรรยาและแต่กับบิดามารดาได้ เขาวางแผนสังหารมารดาบิดาทันทีให้ท่านทั้งสองบริโภคอาหารแล้วกล่าวว่า พวกญาติที่เคารพนับถือท่านทั้งสอง หวังการมาของท่านคือต้องการให้ท่านทั้งสองไปเยี่ยมเรือน เพื่อเป็นมงคล ลูกจะพาพ่อและแม่ไป มารดาบิดาเชื่อยอมตาม เขาให้ท่านทั้งสองขึ้นยาน้อยพาไป เมื่อถึงกลางดงเขาลวงพ่อแม่ว่า แถวถิ่นนี้มีโจรซุ่มอยู่มากลูกจะลงไประวังภัย ขอให้พ่อถือเชือกโคไว้โคจะเดินไปเอง มอบเชือกไว้ในมือของบิดาแล้วลงจากเกวียน ครู่หนึ่งต่อมาจึงทำเป็นเสียงโจรเข้าทุบตีพ่อแม่ ขณะถูกตีนั้นพ่อแม่เป็นห่วงเขามากกว่าตนร้องบอกว่า ลูกเอ๋ยพ่อแม่แก่แล้วเจ้าจงรักษาตัวให้ปลอดภัยเถิดไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ ขณะที่พ่อแม่ร้องอยู่อย่างนี้เขาทุบตีจนตายแล้วทิ้งไว้ในดง ด้วยกรรมนี้พระมหาโมคคลานะ หมกไหมในนรกหลายแสนปี เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ถูกทุบตีให้ตายอย่างนี้ถึง100 ชาติเพราะเศษบาปที่เหลือ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า มหาโมคคลานะถึงมรณะอย่างนี้เหมาะสมแก่กรรมของตนในอดีต พวกเดรัจฉีและโจรที่ประทุษร้ายบุตรของเราผู้ไม่ประทุษร้ายก็เหมือนกัน เพราะผู้ประทุษร้ายในบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย ย่อมพบกับความพินาศ10 อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า โยดันเดนะอดันเดสุเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว